วันนี้ทำอะไรดีนะ ต้มจืดหมูสับก็แล้วกัน จะได้เหลือไว้กินตอนเย็นด้วย โอ้โห นี่อีกไม่ถึงชั่วโมงพี่น็อตก็จะกลับมาแล้วอ่ะ ต้องรีบไปซักผ้าก่อนละ
พี่เราไปกินข้าวกันดีกว่า
ไม่อะเดี๋ยวขอเคลียร์งานก่อน เดี๋ยวตอนเที่ยงอะค่อยกลับไปกินข้าวที่บ้าน
เคเคเค
เอ้ย โอ้โหย โอ้ย ลืมเติมน้ำมันได้ไงเนี่ย โอ้ย โหย ไม่มีใครรับงานเลยเหรอเนี่ย ทำไงดีเนี่ย รถก็ไม่มี โอ้ย อากาศมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย
เอ้า คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
นี่คุณอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์สิ ไปเอาน้ำมาให้ผมได้แล้ว
นี่อะไรเนี่ย คุณกลับมาแต่ละวันเนี่ยใช้ฉันไปหยิบนู่นหยิบนี่ตลอดเลยอะทำไมไม่เอาเองบ้างล่ะ
โอ้ย ตอง คือบ้านเรียบร้อยมากเลยอะวันนี้ คุณทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่เหรอ บ้านสะอาดเอี่ยมมากเลย
ก็ใช่อะสิ ฉันทำความสะอาดข้างบนน่ะหมดแล้ว รูปก็เช็ดหมดแล้วด้วย ทั้งบ้านเนี่ยทำหมดแล้ว เหนื่อยมากเลยรู้ไหม
วันนี้คุณคงเหนื่อยมามากเลยใช่ไหมอะ คือจริงๆวันนี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ผม ทำนู่นทำนี่ตั้งหลายอย่างอะ ตอนเลิกงานอะผมว่าผมจะขับรถกลับมาบ้าน แต่พอดีตอนเช้าอะผมลืมเติมน้ำมัน แล้วผมก็จะไปเรียกแท็กซี่ ไม่มีรถคันไหนว่างเลย ในแอปก็ไม่มี สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ต้องเดินกลับบ้านอะ
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันเรื่องนี้ล่ะ คุณจะให้ฉันไปเอาน้ำให้ ฉันก็ไม่ได้ไปเอาให้อ่ะ แล้วเมื่อกี้ฉันยังทำหน้าไม่พอใจอีกอ่ะ คุณไม่โกรธฉันใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรหรอก ตอนแรกอะผมก็แอบหัวร้อนนิดหน่อยนะ แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเลย ผมต้องรู้ตัวเองก่อนว่าผมเนี่ยต้องการอะไร จะปล่อยให้อารมณ์พาไปก็ไม่ได้ ที่จริงวันนี้ผมก็แค่เหนื่อยอะอยากดื่มน้ำอยากพักผ่อน ผมอะ ไม่ได้อยากทะเลาะกับคุณเลยนะ ผมอะอยากมองอนาคต อยากให้ครอบครัวเรามีความสุข ถ้าเรื่องแค่นี้เรายังไม่เข้าใจการทะเลาะกันเนี่ย ครอบครัวของเราก็ไม่มีทางมีความสุขหรอกนะ ผมรู้ว่าวันนี้คุณเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ผมอะอยากมีภรรยาที่น่ารักแล้วก็ดูแลบ้าน แต่คุณก็ทำแล้วนี่ ผมจะไปโกรธอะไรคุณได้ล่ะ หรือแค่ คุณไม่มาหยิบน้ำให้ผมเนี่ย ผมอะไม่ต้องการผู้หญิงที่ยอมผมไปซะทุกเรื่องหรอกนะ
จ้า งั้นเดี๋ยวจะไปเติมน้ำให้เดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เป็นไร คุณเหนื่อยมาทั้งวันแล้วคุณพักเถอะ เดี๋ยวผมไปเติมเอง
หยุดเลย ไม่ต้องไป นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันไปหยิบให้
ไม่ ช่วงนี้หัวหน้าน็อตอ่ะเขาดูเครียดๆมากเลยนะ และยิ่งวันเนี้ยหน้าเขาอย่างเครียดเลยอ่ะ
อืมจริง ฉันเห็นด้วยนะ เมื่อเช้านี้เนี่ยก็วิ่งวุ่นให้ลูกค้าเซ็นเอกสารอยู่นั่นแหละ วิ่งไปทางนั้นที ทางนี้ที ที่นู่นที ที่นี่ที ฉันว่านะ เขาจะต้องรีบกลับไปพักผ่อนกับภรรยาเขาแน่เลย
อ๋อ โอเคฉันเข้าใจแล้ว
รักภรรยา
นี่ชาที่คุณชอบลองชิมดูสิ
ขอบคุณนะครับ อืมหอมมากเลยอ่ะ
เออนี่วันเนี้ยฉันไปทำความสะอาดเก็บห้องเก็บของมาใหม่ คุณรู้ไหมว่าฉันเจออะไร ฉันเจอสมุดวาดรูปเก่าของคุณด้วยนะ
จริงดิ นี่คุณอย่ามาล้อผมเล่นนะ คือสมัยนั้นนะผมบ้าดีเดือดมาก วาดแต่การ์ตูนฮีโร่ดีนะเนี่ยที่ยิงทิ้งไปไม่หมด
ใช่ก็ฉันรู้ไงฉันก็เลยเก็บไว้ให้คุณแล้ว ฉันเก็บเอาไว้ในตู้ให้มันเป็นความทรงจำดีๆของเรา
คุณเนี่ยนะ รู้ใจผมที่สุดเลย ฮัลโหลว่าไง
หัวหน้าครับ ผมขอโทษที่โทรมารบกวนนะครับ พอดีว่าผมมีเรื่องจะถามอะว่าไอ้ไฟล์เสนอราคาลูกค้าเนี่ยที่หัวหน้าเก็บไว้อะครับ พอดีผมหาไม่เจอ
อ๋อ มันน่าจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่3น่ะ คุณลองหาดูก่อนสิ ถ้าไม่เจอยังไงเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมช่วยหา
ได้เลยครับ ขอบคุณหัวหน้ามากนะครับ พักผ่อนเลยครับ ผมแค่อยากให้แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะไม่พลาดอะ
ไม่เป็นไร คุณทำดีแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เห็นไหม ลูกน้องผมเนี่ยเขาขยันแล้วก็น่ารักเหมือนคุณเลย
แหม ปากหวานจังเลยนะคะ
คุณว่า ถ้าวันหนึ่งผมทำงานไม่ได้แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงหรอ
ฉันก็จะดูแลคุณไงคะ เหมือนที่คุณดูแลฉันมาตลอด
ขอบคุณนะครับ ผมเนี่ย รักคุณที่สุดเลย
ฉันก็รักคุณมากเหมือนกันค่ะ
ภรรยาที่ดีคือพรจากฟ้า
ผู้ชายที่รู้คุณค่าของภรรยาจะไม่มีวันตกต่ำ ทุกคนที่อยู่หน้าจอว่าจริงไหมคะ
อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ